เป็นโสดมาก็ตั้งนานแล้ว ไม่มีอะไรก็แค่อยากแอล Oh baby อย่าเข้ามาทักฉันต้องทำตัวยังไง
ยัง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 อ่ะฟังก่อน Rumor อ๋อ Dance Practice อ่ะดูของแบบออกงานก่อน
はい、私たち AKB48 にとって約1年半ぶりのニューシングルです。そんな大切なシングルでセンターに選んでいただきました岡田奈々です。今日はみんなで気合を入れてパフォーマンスしたいと思います。それでは聴いてください。根も葉も Rumor。
โอ้โหโอ้โหอื้อหือน่ารักพี่หมีโอ้โหถ้าท่อนฮุกเข้าถึงยากมากเดี๋ยวก่อนนะ โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวก่อนนะ <laughs> เดี๋ยวก่อนนะ โอ้โห หนูหวังว่าหนูจะอยู่ไม่ถึงเพลงนี้นะ อ่ะ ขอดู dance practice ก่อน ขอดู โอ้โห ใครอ่ะ แสงเข้าหน้าตลอดเลยใครเนี่ย เอ๊ะ <laughs> ใครวะ ท่าโหดมาก โอ้โห โอ้โห มันจะโอเคยังไง โอ้โห โหดเกินไปแล้ว โหดเกินไปแล้วฮ่าฮ่า Nemo Hamo Rumor คนนั้นคือใครเดี๋ยวหนูต้องไปหาเดี๋ยวหนูต้องไปหาหนูแบบประทับใจประทับใจท่าเริ่มเขามาก ประทับใจแบบหลายท่าเขาเลยเดี๋ยวหนูต้องไปหาว่าเขาคือใคร ไม่เต้น <laughs> ไม่เต้นค่ะ ไม่เต้นค่ะ ทุกคนคะพวกเราแบบว่าอยู่ในห้องเป็นระยะเวลาหลายเดือนนะฮะ พื้นที่มีอยู่น้อยนิดทุกคนมาหวังอะไรจากการเต้นท่า Rumor Rumor หนูว่าแบบตอนเนี้ยเคยเห็นมีมไหมคะที่แบบมันเป็นมีมแบบขยับทีก็กรอบกระแนบกรอบแกรบแล้วก็กรอบแกรบกรอบแกรบกรอบแกรบทั้งตัว member หนูตอนนั้นเป็นอย่างนี้เลย จริงๆ front line ค่ะ front ใช่ front line ด้านหน้า front member เอ๊ะ ไม่ได้เห็นคุมะจังหรอกเหรออ่ะหาแล้วนะ หนูพิมพ์อะไรของหนูไปเนี่ย ขึ้นหน้าแบบเบนเทนมาเลย เนโมฮาโม โอ้ยากมาก เนโมฮาโม เนโมฮาโมโอ้จริงด้วยแฮะ หนูต้องจริงจังมากๆเดี๋ยวก่อนนะ หนูแบบ ขอหาก่อนนะฮะ จริงด้วยแสดงว่า อ๋อจำสลับ อ๋อ เอ๊ะ เอ๊ะอ๋อมีเอดี้จังด้วย ตอนนี้ก็ยังไม่รู้นะคะว่าเป็นใคร ใช่ต้องจริงจังมากๆ เดี๋ยวไว้ค่อยไปหาว่าคือใครนะ เพราะว่ามองไม่เห็นเลย อาจจะเป็นเอลี่จังก็ได้ ไม่เป็นไรเราข้ามไปก่อนนะฮะ เราแบบข้ามกันไปก่อนแล้วกันนะฮะ เพราะว่าหาไม่เจอจริงๆว่าเป็นใครนะฮะ กลับไปก่อน <laughs> เออหนูแบบหนูถามดีไหมฮะ ไม่ใช่ค่ะ หนูดูไม่ออกว่าเขาคือใครแบบห่างมาก ใครอ่ะ หนูประทับใจท่าเปิดเขามาก ให้หนูไปถามใคร
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ VR และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am 48 Application.